เกมนี้เปิดมาพร้อมกับผมอยู่ในแผนที่แรงใหญ่ใช่แล้ว แผนที่ที่ผมไม่ค่อยได้เล่น ตอนนี้ผมอยู่กับแผนที่เสบียง ซึ่งแผนที่เสบียงผมก็อยู่โคตรไกลเลย แต่ไม่เป็นไร ถึงจะอยู่ไกล แต่ถ้าเกิดมีใจ ยังไงก็ไปถึง นั่นไง สุดท้ายผมก็มาถึงแผนที่เสบียงของผม ผมไม่รู้ผมคิดผิดหรือคิดถูกที่จะมาแผนที่เสบียงโคตรไกลเลย ไกลโคตรๆ แต่ว่าสุดท้ายผมมาถึง แต่ผมจะบอกน้ำตาผมจะไหลเลย กูไม่มาถึงแบบ เหี้ย คือมึงให้กูเก็บของดีๆไม่ได้หรือไงไอ้สัตว์ คือแบบกูต้องแบบว่า เหี้ย ต้องแบบเดินย่องๆย่องไปย่องมา ถ้าเกิดแม่งมีคนก็กูคุยกับรากกูอีกละ เห็นลิ เหี้ย เก็บยาก็เก็บไม่ได้ เก็บได้ละ โอ้ เก็บยาสุดท้ายก็เก็บได้ แต่ว่าเบอร์ 1 ของผมน่าจะใกล้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว ดูจากเลือด แต่เขาคงยังไม่ไปง่ายๆหรอก เพราะว่าเขาโหด แล้วหลังจากนั้นผมทำการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ฟาร์ม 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 แต่ว่าก็ยังไงก็ยังไม่ฟูล ขนาดผมฟาร์มมาเรื่อยๆ จะบอกว่าผมวิ่งมาทั้งเกมก็ยังกระเป๋าเบอร์ 1 อยู่ดี ฟาร์ม ฟาร์ม ตอนนี้ก็ยังเบียดไปกระเป๋า 2 แล้ว ผมก็ฟาร์ม ฟาร์ม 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 ฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นเลยนะ แล้วสุดท้ายผมก็รู้สึกว่าผมได้ยินว่าแถวนี้มีคนอยู่แน่นอน แต่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคือเบอร์ 3 ของผมได้คุยกับรากมะม่วง แต่ผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น แต่งตัวซะโหดเลย เชื่อว่าต้องไปซื้อของ นั่นไง จังหวะนี้ต้องสเต็ป อายุเค เล็งหัว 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 โอ้โห ตรงหัวแต่แม่งไม่ขึ้นเป้าสีแดง ฮัลโหล เหี้ยหัวควยเกม ช่างมัน ยังไงกูก็ต้องเล่นเกมนี้อยู่ดีเลย ขึ้นมา มันไม่ยอมขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการรอ รอให้มันขึ้นมา รอวันที่เธอมาหา รอ เอ้า ไอ้สัตว์ กูต้องการให้มึงวิ่งขึ้นมา ไม่ได้ต้องการให้มึงปาระเบิดมา ทำไมมึงต้องปาระเบิดมาหากูด้วย โอ้โห ระเบิดมาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผมหลบมาอยู่ตรงนี้ มันคงไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน ผมสัมผัสได้ว่ามันไม่ยอมขึ้นมาแน่นอนเลย อย่าง 100% แต่มันปาแฟลชมา ไม่เป็นไร ผมจุกเก่ง ผมเชื่อมันน่าจะไม่ขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่ว่าวงก็มาแล้วเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ผมรอได้ แต่ผมรู้สึกว่านั่นไง ที่มันจะวิ่งไปแล้ว มันจะวัดเชิงกับผมใช่ไหม มาดิ โอ้โห รู้ไหมว่านายเสียเปรียบแล้วนะ เอาตั้งไอวอล จังหวะนี้มันตั้งไอวอลแล้วต้องจ่าไอวอลสิ มึงไม่ได้พันยาหรอก เห็นนะ เห็นนะ มีจุดนะ เขาเรียกมีเมอร์เคิร์ใช่ไหม เขาเรียกตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ อันนี้เห็นนะ โอ้โห คือแบบมันโผล่มานิดนึง โผล่มา โผล่มาหน่อย โผล่มาหน่อย โอ้โห ไม่เบาชิบหาย โผล่มาให้เห็นหน้าหน่อย โผล่มาหัวแตกแน่บอกเลย ชับ โผล่มาดิ โผล่มาดิ ชวบ โอ้ย เหี้ย คือแบบ มันก็ตรงหัวนะ แต่แบบมันไปล็อกตัวซะงั้น น่าจะเอาชื่อเล่นออกนะ ช่างมัน ไม่ใช่เรื่องสำคัญ นั่นไง ผมเชื่อมันน่าจะไปแล้วแหละ ผมก็ต้องเข้าวงด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ผมดูจากสภาพแล้ววงก็น่าจะอยู่ไกลด้วยนะ ผมก็คงต้องชุบเพื่อนก่อน สองคนที่ได้คุยกับรากมะม่วง แต่ว่าผมก็ชุบก่อนแล้วกัน ชุบ อย่าตายกันเด็กเพื่อน ถ้าพวกนายตายอีก เราไม่มีเหรียญแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการฟาร์มต่อ เพราะว่าผมไม่รีบ เพราะว่าผมเอาตัวเคมา ในขณะที่ผมกำลังฟาร์มแบบชิวๆอยู่นั้น ใช่แล้วครับ เบอร์ 1 ก็ได้ไปคุยกับรากมะม่วงอีกแล้ว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าตั้งแต่ที่มีที่ชุบมาทำไมเขาถึงชอบขยันตายกันเหลือเกิน แต่ว่าตอนที่ไม่มีที่ชุบนี่ผมไม่เห็นมีคนขยันตายแบบนี้เลย เพราะว่าตายแล้วตายเลยไม่มีชุบเกิน แต่นี่คือเขารู้ว่าชุบได้ไง เขาก็เลยขยันตายกัน ให้ผมเสียเหรียญฟรี ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเหรียญแล้ว แต่ว่าผมก็เห็นใจเบอร์ 1 เพราะว่าผมก็เข้าใจ เพราะผมก็เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นเหมือนกัน สถานการณ์ที่ว่า ยิงยังไงก็อยู่ตรงไหนก็มีแต่คน ผมเข้าใจเพราะว่าเรามันน่ารักเกินไป วิ่งยังไงก็เจอคน ผมจึงได้ตัดสินใจที่จะไปชุบเบอร์ 1 หลังจากที่ผมชุบเบอร์ 1 ได้ไม่ถึง 5 วิ เบอร์ 3 ของเราก็กลับไปคุยกับรากมะม่วงอีกแล้ว ซึ่งผมไม่เข้าใจ ทำไมพวกมึงขยันตายกันเหลือเกิน กูไม่รู้จะไปทำอะไรกับพวกมึงละ สงสัยคงต้องปล่อยโชคชะตาแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมก็คงเข้าวงไว้ แต่ว่าศพเต็มเลย ผมจะไปดูศพว่าจะมียาให้ผมอยู่ไหม มีแต่กระสุน มีแต่กระสุนนี่เลย ศพนี้ล่ะ ไม่มีเลยจ้า มีแต่กระสุน สงสัยผมคงต้องเข้าวงแบบยาเจ็ดกล่องแล้วล่ะ ไป เข้าวง ผมรู้สึกว่าผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น ผมก็ อุ๊ย มีคนจริงด้วย แต่ผมยิงไม่โดนสักนัดเลย แต่ไม่เป็นไร มันยังไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ หรือมันจะรู้ก็ได้ แต่แบบมันก็จะไม่ยิงผม เพราะมันต้องเข้าวง เพราะตอนนี้วงแรงมาก และผมก็คือความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านอีกแล้ว ในการยิงอัดรัวไปหนึ่งสเต็ป แล้วมันก็ตาย ใช่แล้ว อุ้ย แต่ว่ามันมีคนที่จะมาดักวงผม ผมคิดว่ายังไงผม โอกาสที่ผมจะ ถ้าเกิดจะวิ่งไปอย่างนี้ ผมก็คงต้องตาย แต่ผมก็ต้องคิดว่าผมจะวิ่งอ้อมไปด้วยกัน แต่วันนี้ไปแล้วจ้า และสุดท้ายผมก็เข้าวงได้มาสำเร็จ และผมก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านแอลบนหลังนี้ แต่ผมอันนั้นนี่มีคนเพิ่งโดดลงมาเลยจ้า ตายไปซะ ไม่โดนสักนัดเลย ผมไม่ได้ทำการ เพราะว่าตอนนี้ผมดูมันไม่มีปืน ผมคิดว่าชวบ โอ้โห โดน แต่ไม่ตายไม่เข้าหัวเลย ไอ้ไก่มึงอย่าเพิ่งรีบขัน เพราะว่าเวลานี้เป็น จวบ ลากหัว จุบ โอ้โห โดนได้ไงไม่รู้ ผมไม่รู้ เมื่อกี้ผมฟลุกนะ ไม่รู้โดนได้ไง ผมยังงงกับตัวเองเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมไม่อยากจะเสี่ยง เพราะว่าผมอาจจะโดนคนยิงตายก็ได้ ผมจะทำการขึ้นไปอยู่บนบ้านแอล รอดูว่าจะมีคนมาตุ๋ยผมอยู่ไหม จนสุดท้ายวงบีบมา ผมก็เลยตัดสินใจลงไป วงยังไม่บีบเฉยๆ พูดไว้ก่อน เดี๋ยววงจะบีบไม่เอา แต่ว่าผมที่ตุ๊กตุ๊กมีคนนะครับ ชุบชุบไปอัดตัว โดนทุกเม็ด เดเมจขาดเลือดๆ มันตั้งไอวอลแล้ว ยิงไม่ได้ ผมคิดว่าผมคงต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ ผมคงจะยิงไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ยอมโผล่มาให้ผมยิง กระสุนผมก็จะหมดด้วย ไม่อยากจะเจาะไอวอลเล่น ผมเลยต้องตัดสินใจวิ่งที่จะไปตรงไหนสักที่หนึ่ง ไปเช็คข้างหลังก่อนว่าเผื่อจะมีคนวิ่งเข้าวงมา จะได้ไม่ต้องมีใครมาตุ๋ยผมได้ ผมจะวิ่งไปข้างหลัง ดูซิว่าจะมีคนอยู่ไหม แต่ก็ไม่เห็นคนเลยจ้า ชวบมองซ้ายมองขวา ไม่มีคน ไม่มีคนจริงๆ ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มีใช่ไหม ผมก็จะทำการวิ่งเข้าไป แต่ว่าผม โอ้โห มันมีคนชุบ จากเมื่อกี้เก้าคน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 12 คนแล้ว มันชุบไปทีเดียวสามคนเลยกันแล้ว มีคนขึ้นมาโดดร่มอะ เห็นอยู่ ชุบ โอ้ แบบ ผมจะยังไม่เปิดมัน เพราะว่ามันเข้าไปในบ้านแล้ว ผมทำการวิ่งกระโดด โอ้ อะไรเนี่ย กระโดด ชวบ ผมทำการวิ่งขึ้นไปบน อะไรอยู่ จะ จะตายเฉย เกมนี้สอนให้ผมรู้ว่า อย่าห้าว ถ้าเราเหลือคนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามันไม่มีสาระเหี้ยอะไรหรอก ดูไปทางนั้นได้ บาย เจอกันคลิปหน้า